คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่านะ หรือว่างิ้วนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับนายค่าย 21.11 นะ ไม้แรกลุยไปเลยครับท่านผู้ชม ลุยไปนะครับ เป็น K นะ แล้วก็ A แถว2ได้ไหมไหลไปครับท่านผู้ชม ยาวๆไปครับท่านผู้ชม สวยครับ บวกไป สวย บวกไปเลยนะครับ6เปิดนะ อย่าเพิ่งเงียบ แล้วก็4เปิดครับ โบกเข้าไป โบกอีกที ไหลปะ1เปิดครับ ท้ายที่สุดไม่น่าต่อไม้2อ่ะท่านผู้ชมแบบนี้อ่ะธงแดงไม้เดียวถ้ามันจะลั่นก็ต้องลั่นแหละโอเคสวยครับไปอ้าว2ธงซะด้วยอ่ะยังมาอยู่ท่านผู้ชม สีฟ้า1-2เหมือนกันไหม เป็น K ครับ กล้องแถว1 Q แถว2โบกเข้าไปสวยครับ สวยครับท่านผู้ชม ยาวๆไป 506ครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ